สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับมาร่วมเจาะลึกกับธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับนั่นก็คือบริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับก็ได้นั่งอยู่ข้างผมครับนั่นคือคุณสุพัฒนีศรีสะอาดครับประธานกรรมการบริหารบริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับและคุณปริญญานินรัตนคุณครับ CEO บริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าส่วนของธุรกิจนาน่าเรียกว่าเป็นธุรกิจขายตรงน้องใหม่เลยก็ได้
ครับ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับอยากให้ในส่วนของทางคุณตุ๊กหรือคุณป๊อปเนี่ยช่วยแนะนำในส่วนของธุรกิจนาน่าหน่อยครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย นาน่าเนี่ยถามว่าน้องใหม่ไหมในขายตรงเนี่ยถ้าประสบการณ์ของพวกผมเนี่ยไม่ได้น้องใหม่คือจริงๆพี่ตุ๊กเองแล้วก็พี่ชาญเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นคนที่ชอบเครือข่ายคืออยู่ในวงการขายเครื่องสำอางเป็นเกี่ยวกับความรู้ด้านเครื่องสำอางอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังชอบแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับ network ส่วนผมเองเนี่ยก็เรื่องซอฟต์แวร์นี่เป็นเรื่องอาชีพหลักผมมา16ปีแล้ว
เรียกว่าเป็นงานหลักเลยนะ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกให้พี่ตุ๊กเล่าให้ฟังเลยว่านาน่านี่คืออะไรอันนี้คือสำคัญเลยหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะนาน่านี่เป็นยังไงบ้างพี่ตุ๊ก
ครับ ครับเป็นไงครับในส่วนของนาน่า
ค่ะนาน่าเนี่ยใครๆก็พูดถึงว่าเอ๊ะมาจากอะไร
ใช่
จริงๆแล้วนาน่าเนี่ยคือลูกสาวนะคะเป็นชื่อของลูกสาว
ครับ
ไม่ว่าจะมีธุรกิจอะไรของเราเราก็จะใช้ชื่อนี้ขึ้นมาก่อนเลย
ครับ
นะคะแล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่เราดำเนินธุรกิจมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำด้วยใจตลอดเอาใจใส่เข้าไปในนั้น
ครับ
เริ่มต้นมาจากเดิมเราอยู่เกี่ยวกับ ธุรกิจความงามเป็นคลินิกความงามอยู่มาประมาณ20 ปี
เรียกว่ามีพื้นฐานตรงนี้มาก่อนนั่นนี่แล้ว
ใช่
ค่ะ
เป็นต้นทุนเดิม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ธุรกิจรีสอร์ทนะคะธุรกิจรีสอร์ทนี่ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับที่เราต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจเพราะมีคนมาค้างอยู่กับเรา
ครับ ครับ
อืม
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเอ๊ะทำไมเราถึงมีความคิดว่ามาทำธุรกิจขายตรง เนื่องจากเรามีพนักงานเยอะพนักงานเนี่ยมันก็มีหลายหลายหลากนะคะก็จะมีตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปถึงระดับผู้บริหาร
ครับ ครับ
ระดับบริหารเนี่ยเราก็ไม่ค่อยห่วงเพราะเก่งอยู่แล้ว แต่คนที่เราห่วงก็คือระดับปฏิบัติการ
ครับ
นะคะคือส่วนใหญ่เนื่องจากเราอยู่เบื้องหลังเราก็คลุกคลีกับ คนในระดับนี้เยอะ
ครับ
เราก็จะรู้ปัญหาต่างๆมากมายซึ่งเราเองเราก็มองเอ๊ะเราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไง นั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้เรามาเปิดขายตรง
ครับ
ซึ่งนอกเหนือจากรายได้ประจำแล้ว MLM ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยแล้วก็เป็นตัวตอบโจทย์ได้เลยว่าเขาสามารถที่จะหารายได้พิเศษตรงนี้ได้อีกนอกเหนือจากงานประจำแล้วก็คนที่เป็นแม่บ้าน
ครับ
ต้องเลี้ยงลูกต้องทำงานบ้านก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำงานประจำ
ครับ
อืม
นะคะเขาก็สามารถมีธุรกิจตรงนี้เป็นของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน
อืม
นี่ฮะนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่คิด
เรียกว่ามองเห็นโอกาสในการเติบโตตรงนี้นะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าถามถึงในส่วนของ ที่ผ่านมารู้สึกว่า1 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
เกือบ2 ปี
เข้าขวบ
เกือบ 2 ปี
2
เข้าครบ 2
เป็นยังไงครับในส่วนของภาพโดยรวมกับธุรกิจใหม่ของนาน่าเนี่ย
ก็ตอนนี้ของเราเนื่องจากว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการขายและเป็นการอบรมเป็นการสอนให้พวกเขาได้รับรู้นะคะ
ครับ ครับ อืม
ทุกสิ่งอย่างว่าจะต้องดำเนินไงแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะตอนนี้เราก็มีการเปลี่ยนใหม่ตามโลกปัจจุบัน
อ่า
นะคะเปลี่ยนเป็นใช้ network เข้ามาช่วย
อืม
นะคะตามสถานการณ์ปัจจุบันก็
ครับ
โอเคอะค่ะ
จริงๆผมมองแบบนี้ครับคือผมเนี่ยอยู่ในแวดวงคนเครือข่ายมานานนะครับ
ครับผม อืม
สิ่งหนึ่งที่มองเนี่ยนาน่าจะมีความพร้อมครับคุณน้อย
ครับ
คือผมเนี่ยเข้าไปเป็น consult บริษัทขายตรงหลายๆที่เนี่ย
อ่า
สิ่งหนึ่งเนี่ยบริษัทขายตรงที่ประสบความสำเร็จได้นะครับคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ดีเพียงอย่างเดียว แอดมินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
อืม
เหมือนกับอย่างสถานีโทรทัศน์เนี่ยคือพี่กายขึ้นมาได้ขนาดนี้เพราะว่า backup ข้างหลังคือทีมงาน
ครับ
work ทุกอย่าง work มันถึงจะแบบขึ้นมาแบบนี้ได้
คือต้องพร้อมเพรียงกันนะอืม
ใช่ครับ คือหลายคนบอกพอมีตัง
ครับ
มีของบอกเปิดขายตรงผมว่าไม่ใช่นะ
อ่า
มีตังมีของเปิดขายตรงไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกเจ้านะครับ
ครับ
หลายๆธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่เบื้องหลังหรือว่า back office เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
ซึ่งพอผมมาดูเข้ามารับเป็น CEO ของพี่ตุ๊กเนี่ยผมก็ดูเลยว่า
ครับ
back office พี่ตุ๊กเขาพร้อมขนาดไหน
อ่า
แสดงว่า2ปีเนี่ยคือเขาวางระบบมาอย่างดีมาก
ครับ
คือมีแบ่งแผนกมีฝ่ายการเงินมีฝ่ายแอดมินฝ่าย staff ฝ่ายวิชาการฝ่าย training คือวางแผนแพ็กเกจไว้แบบโอเคลงตัวมาก
เรียกว่าครบสูตรเลยนะในส่วนของนาน่า
ใช่คือมันของมันครบแล้วนะฮะ
อ่า
ของมันครบปุ๊บเพียงแค่วันนี้ในการเดินทางที่จะทำให้ขับเคลื่อนได้มันอยู่ที่การใช้นวัตกรรมเรื่องของแนวคิดของ
ครับ
concept ของแผนการตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่านาน่าเนี่ยเป็นบริษัทที่ใครที่กำลังมองหาธุรกิจเครือข่ายนะครับผมว่าพร้อมมากแล้วก็น่าจะเป็นแรงหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ต้องถามนิดนึงในส่วนของช่วงแรกการทำตลาดสินค้าอะไรที่เป็นตัวชูโรงของธุรกิจเราเนี่ย
ครับ นี่เลยให้พี่ตุ๊กอันนี้เลย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสกินแคร์ค่ะ
ครับ
นี่เลยครับ
อืม
ก็จะเป็นตัว Snow White นะคะ
ครับ
นี่อันนี้นี่ผมอยากว่าเสริมพี่ตุ๊กนิดนึงคือตัวเนี้ยมันเป็นนวัตกรรมคือตอนแรกผมสงสัยเหมือนคุณน้อยล้างหน้าต้องใช้อะไร
อืม ครับ
ล้างหน้าใช้อะไร
ก็ทั่วๆไปมีเจลมีอะไรใช้โฟมอ่ะใช้น้ำเนี่ย
ใช้น้ำใช้น้ำ น้ำเป็นองค์ประกอบใช่ป่ะครับ
อ่าครับ
แต่ไอตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้น้ำ
อ่า
คือแบบแปะแปะแปะปุ๊บทาหน้าปุ๊บเนี่ยฟองมันขึ้นเต็มหน้าเลย
อืม
อันนี้คือไฮไลท์เลย
เห็นว่าซองเดียวเอาอยู่เลยเหรอ
แม่จะถามพี่ตุ๊กเลย
ซองเดียวเอาอยู่
อ่า
ว่ามันประกอบด้วยอะไร
ครับเป็นยังไงฮะในส่วนตรงนี้
นะครับ
ค่ะก็ตัวนี้จะเป็น cleansing gel นะคะโดยเราทาโดยตอนหน้าแห้งนะคะทาโดยที่ยังไม่ต้องใช้น้ำ
ครับ อืม ครับ
อืม
นะคะทาไปแตะรอบๆทาไปทั่วหน้าหลังจากนั้นฟองก็จะค่อยๆขึ้น
อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะเข้าไป ทำความสะอาดคล้ายๆดีท็อกผิวเลยอะค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 1-3 นาที
ครับ
เราก็ล้างออก
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าในสถานที่นั้นไม่มีน้ำ
นะฮะ
นะคะขาดน้ำเราสามารถใช้สำลี ชุบน้ำน้อยๆเช็ดออกได้ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับมันเหมาะเวลาเราเดินทางอย่างคุณน้อยเป็นพิธีกรเงี้ยบางทีล้างหน้าไม่สะดวกใช่ไหมครับต้องไปออกกองเงี้ย
แบบพกพาได้สะดวกสบายนะ ครับ อืม
ตัวเนี้ยครับแปะแปะปุ๊บทำความสะอาดได้
ครับอืมแล้วยังมีสินค้าตัวอื่นอีกไหมฮะในการที่จะ
นี่เลย
ทำตลาด
ค่ะถ้าเป็นกลุ่มสกินแคร์เนี่ยก็จะมีตัว
ครับ
Nana Revital Serum
อืม
อืม
นะคะก็จะเป็นตรงนี้
ครับ
นะคะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวยกกระชับหน้าซึ่งตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ยตัวนี้ฮอตมาก
อืม
ช่วยยกกระชับปั้นหน้าเด้งอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้แล้วเราก็มีการสอนให้ผู้นำหลายๆท่านได้ออกไปทำอาชีพตรงนี้ค่ะ
อืม
นี่แหละครับคุณน้อยครับอันนี้เป็นชุดการสอนนวดหน้า
ครับ อืม
ที่เรียกว่าเรียนรู้แบบนี้
ครับ
สามารถเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเข้ามาศึกษานะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับคืออาจารย์ชายของเราเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่สอนเรื่องการทำหน้าอันนี้จะเป็นกติกาการทำเลย
อืม
ว่าควรจะใช้อย่างไรทำอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็เป็นผมว่ามันเป็นหนึ่งองค์ความรู้
อืม
บางทีเนี่ยเราสังเกตไหมครับว่าถ้าสมมติเราไปเข้าไปทำหน้าหนึ่งที่เนี่ย
ครับ
ก็ราคาประมาณสัก
อ่า
400ก็คือทำหน้ายกกระชับหน้าใช่ไหมครับอันเนี้ยคือใครที่เข้ามาร่วมธุรกิจในนาน่านะครับก็สามารถที่จะมีอาชีพติดมือไป
อืม
คือบางทีเนี่ยเรารับไปทำหน้านะครับหน้าหนึ่งประมาณ400กว่าบาทเรากลับบ้านแล้วมีกำไรประมาณเกือบ200
ครับ
บาทอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสามารถสร้างเงินได้อย่างน้อยวันหนึ่ง10
ครับ
หน้านี่วันละ 2,000 นะ
อืม
ผมว่านี่เป็นการกระจายเพราะว่าวันนี้ร้านค้าที่เปิดทำหน้าเนี่ยเขาก็มีลูกค้า walk in เข้าไปใช่ไหมครับแต่เนี่ยเราเหมือนกับเอาบาวออกไป
อืม
present ลูกค้าแล้วก็ทำหน้าเลยก็คือมันไม่ใช่ว่าต้องทำเครือข่ายเสมอไปนะครับมันเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างอาชีพได้เลย
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจทีเดียวครับต้องถามนิดนึงในส่วนของสินค้าดีแล้ว
ใช่ครับ ครับ
มันต้องมีพรีเซนเตอร์ในการที่จะนำร่องหรือว่าสร้างการรับรู้ของเรามี
ครับ
ตรงนี้ไหมฮะ
มีครับ
ส่วนใหญ่เราก็เป็นน้องคนที่สนิทกันเป็นญาติด้วยก็จะมีน้องโอปอนะคะที่เป็นรองนางสาวไทยปี
ครับ ครับ อืม
53แล้วก็จะมีน้องตรีนันทรัตน์
ครับ
นะคะซึ่งเป็นหลานของคุณเพชรลาชวราช
ครับผม
แล้วก็จะมีน้องน้ำซึ่งเป็น มิสทัวริส ที่เพิ่งได้ตำแหน่งเมื่อปี 55 ค่ะ
เรียกว่าเป็นคนรู้จักกันอย่างทั่วถึงเนาะ
ค่ะก็เป็นคนสนิทกันด้วย
ครับ ในส่วนของตรงนี้เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนรู้จักการสร้างการรู้ก็ดีต้องบอกว่าในส่วนของ1ปีที่ผ่านมากับการก้าวสู่ปี2อัตราการเติบโตการตอบรับของทั้งในส่วนของสมาชิกหรือยอดขายนี่เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ค่ะ ก็ยอดขายที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาที่เราตั้งไว้เนี่ยคือเราตั้งไว้ที่300
ครับ
ล้านนะคะ
ครับ
ครับ
แต่เป็นขวบแรกประมาณครึ่งปีก็ไปได้ประมาณสัก30
อืม
ล้าน
อืม
นะคะปีนี้นี่ตอนนี้พอเราปรับแผนใหม่ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาสอบถามแล้วก็หลั่งไหลเข้ามามากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆผมมองกลยุทธ์แบบนี้ครับ
ครับ
คือถ้าถามผมว่านาน่าคืออะไรนะครับผมมองว่านาน่าเนี่ยคือวัดเขาเรียกว่านวัตกรรมความงาม
อืม ครับ
คือผมมองแบบนี้มากกว่า คือจุดเด่นของทางพี่ตุ๊กเองกับพี่ชาญเนี่ยคือประสบการณ์เนี่ยเขาเข้าใจเรื่อง
ครับผม
ซัพพลายเออร์ตรงนี้อยู่แล้วว่าควรจะทำอย่างไรใช่ไหมครับทีนี้นาน่าเนี่ยจุดแข็งของนาน่าคือหนึ่งคือสินค้าเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าสิทธิบัตรที่แบบสร้างให้เห็นด้วยซ้ำไปว่าเป็นฝีมือของคนไทยนะครับทีนี้นาน่าเนี่ยดีอย่างไรแล้วก็คนที่จะมาทำเนี่ยจะมั่นใจได้อย่างไรคืออันที่หนึ่งคือสินค้าเนี่ยตอบโจทย์เพราะว่า
ครับ ครับ
เราใช้ต้นทุนสินค้าเนี่ยเยอะ
อืม
คือโดยทั่วไปสินค้าในขายตรงอาจจะมีต้นทุนน้อยใช่ไหมครับแต่เราอาจจะแบบใช้ต้นทุนสินค้าเยอะแล้วก็แผนการตลาดที่มันสุดยอดด้วยนะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในส่วนของภาพความสำเร็จของธุรกิจนาน่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพบกับในส่วนของยุทธศาสตร์การบุกตลาดครับของธุรกิจนาน่ากันครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แอมเวย์ประกาศพร้อมขึ้นศาล ยันมติ WCO 149 ต่อ 1 เสียง คปภ.เตรียมลงดาบ 2 ปิดยูเนียนอินเตอร์ กระแสฟุตบอลโลก 2014 กระหึ่ม แบรนด์ดังทุ่มงบอัดแคมเปญเต็มสูบ อุตสาหกรรมความงามบูม ไทยผงาดพร้อมเปิดตลาดอาเซียน ขายตรงโซเชียล ส่งสัญญาณเดือด Rich on Net Top Up to Rich โชว์กึ๋น online marketing โซดีเน็ตเวิร์กมิสทีนอัดยุทธศาสตร์แรง เร่งเปิดสาขาจับมือพันธมิตร ลุยตลาดต่างแดน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตลาดวิเคราะห์ครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับธุรกิจนาน่ากันต่อครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับนั่นก็คือคุณชนะศักดิ์ศรีสะอาดครับประธานกรรมการบริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าส่วนของตรงนี้
ครับ
คุณชนะศักดิ์ถือเป็นประธานนะครับอยากให้คุณชนะศักดิ์พูดถึงในส่วนของแนวทางและทิศทางของธุรกิจนาน่านับจากนี้ในปีนี้วางกลยุทธ์ยังไงบ้าง
ครับก็หลังจากที่นาน่าเราก่อตั้งได้มาประมาณปีนี้ข้างเข้าปีที่2นะ
ครับ ครับ
1 ปีแรกผ่านไปเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับผม
อืม
จนถึงปีที่2นี้เราก็ถึงมีคำว่า
ครับ
change
เชงครับ
นะ change ขึ้นมาเพราะว่าเราเอาประสบการณ์ปีแรกเนี่ยผ่านมาเป็นตัว change นะฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ ปีแรกเนี่ยเราจะเน้นไปทางออฟไลน์ซะมากกว่า
อืมครับ
นะครับผม ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสื่อของการออนไลน์เนี่ยมันมีประโยชน์มาก
เป็นหัวใจสำคัญเลยในการทำธุรกิจ
เป็นหัวใจสำคัญ ธุรกิจขายตรง
ครับ
คือทุกธุรกิจนะฮะต้องออนไลน์นะครับก็ยุทธศาสตร์ก็คือเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องทางการออนไลน์มากขึ้นนะครับซึ่งเราก็จะมีระบบต่างๆเนี่ยเข้ามารองรับนะครับผม
อืม ครับ อืม ครับ เป็นในส่วนตรงไหนบ้างครับในส่วนของออนไลน์เนี่ย
ครับ
คือจริงๆบนโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เกิดเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยเขาทำงานกันเนี่ย
เสริมนิดนึง ครับ ครับ
เหมือนอย่างวันนี้เราจะทำประชาสัมพันธ์ลูกค้าสักอันนึง
ครับ
สมัยก่อนเราอาจจะต้อง คือคนขายตรงมักจะบอกว่าธุรกิจขายตรงคือ word of mouth
อ่า
ก็คือรู้แล้วบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อ
ครับ
นี่คือหัวใจสำคัญแต่การบอกต่อที่จะให้ได้ผลงานที่ดีขึ้น
อืม